ที่เห็นนี้เป็น wig ผม สังเกตดูในเส้นนี้ ทำมาจาก พวกไม่ใช่ผมธรรมชาติ เส้นเป็น ประดิษฐ์ขึ้นมา เคยซื้อ wig ผมที่ ทำมาจากธรรมชาติ ยังเห็นไข่ เหาติดอยู่ใน wig ผมนั้น เรื่องของผม ถ้าคนไหนมีปัญหาเรื่องผมบางก็จะ ใช้ wig แทน หรือพวกต้องการที่จะเปลี่ยนโฉม แปลงตนเองก็ใช้ wig อย่างนี้ที่เป็นลักษณะเส้นผมอย่างนี้ก็ต้องเก็บไว้ในที่ปลอดภัย เคย เอา wig ผมไปเก็บไว้ บนที่ชั้นบนสุดอะ แล้ว มี wig ที่มัน มี รูปหน้าคนด้วย เก็บไว้แล้วมีคนขึ้นไป เห็น ก็ตกใจ คือเห็นเหมือนศีรษะคน เหมือนศีรษะขาดอย่างนั้นน่ะ ฉะนั้นก็เป็นบทเรียนว่าเวลา เก็บ พวก wig ต่างๆ ก็ต้องเก็บ ให้ดีให้ไม่ให้ ที่คนไปพบเข้าแล้วมีอาการตกใจได้